จริงก็คือการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งจริงๆก็ทุกปีรัฐบาล ก็มีนโยบายนะครับให้ทุกภาคส่วน ฝ่ายปกครองฝ่ายทหาร ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ที่เชิญภาคีเครือข่ายมาก็อยากมาเล่าความในใจมากกว่าครับอยากมาเล่าว่า ตำรวจภูธรภาค 3ในองค์กรตั้งใจจริงๆที่จะแก้ปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืนผมขออนุญาตว่า ในส่วนมิติของผมเองในส่วนของผมเองเนี่ยในเรื่องของการขับเคลื่อนในด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติดทำแต่วันแรกนะครับนำเสนอวิธีคิดระบบคิด โดยอาจจะถอดแบบมาจากตำรวจนครบาลเพราะผมเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับนั้นมิติที่ผมทำมิติแรกก็คือ stakeholder สร้างเครือข่ายสร้างภาคีเครือข่ายในมิติของเรื่องของหน่วยงานนะครับเราก็พบกับท่านผู้อำนวยการปปส.แชร์ข้อมูลกัน พบกับฝ่ายความมั่นคงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเราเดินยังไงบ้างครับแต่ว่าให้เห็นว่าภาค 3 เราเดินมาแบบนี้ ทำทุกมิติครับ เปิดยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ มีการปะทะเสียชีวิตไปก็มีแต่บางทีไม่ได้ออกข่าวอะไรมากแต่มันเป็นการที่รู้กันว่า เราทำทุกมิติ
หลังจากโครงการเสร็จสิ้น1 เดือนผมก็ได้สอบถามหลายที่ดูตามงานตลอดมานะครับเอาคนเสพเลิกได้8 คนครับแล้วผมถามต่อว่า8 คนนี่กลับไปไหม8 คนนี่กลับไป2 คนครับกลับไปเสพ2 คนแล้วถามว่าอีก6 คนนี่ทำอะไรบ้างพวกผมไปประสานกันนายกเทศมนตรี มีตำแหน่งงานว่างไหมนายกบอกมีเอาพวกนี้มาเลยมาสมัครงานรับไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยากทำงานเองเอาแล้วทำยังไงครับผมไปหาแรงงาน ครับไปหาแรงงานแรงงานท่านบอกว่ายินดีสนับสนุนส่งวิทยากรมาสอนพวกนี้อยากทำงานอะไรที่เห็นเลยคือหลังจากที่เอาเขาออกมาได้แล้วจากเสพนะครับแล้วทำไมจะไม่กลับคืน อันนี้คือเป็นปัญหาถึงเป็นที่มาโครงการชุมชนยั่งยืน3 เดือนนี่แหละครับ คือต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องฝ่ายปกครองสาธารณสุขและแรงงานมาร่วมมือกันในครั้งนี้ทำยังไงให้ยั่งยืนไม่มีผู้เสพเพิ่มโครงการนี้จะทำทั่วประเทศนะครับทำทั่วประเทศ
ตำรวจภูธรภาค 3 ณ ขณะนี้นะครับ เราได้ร่วมมือกันทั้งในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัด แล้วก็ทางสอปสจนะครับ ได้ระดมกวาดล้างนะครับ ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ ไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ 400 กว่าหมู่บ้าน ซึ่งมันเป็นยุทธศาสตร์ที่มันค่อนข้างที่จะดำเนินการค่อนข้างยากนะครับ พอหลังจากที่เรากดดันไปแล้วนะครับ ปัญหายาเสพติดถามว่า ลดลงไหม มันสามารถลดลงได้ระยะหนึ่ง หลังจากที่เราดำเนินการไปแล้วนะครับ พอระยะหนึ่งกลับมาเนี่ย ชุมชนก็เริ่มมีปัญหากลับเข้ามาอีก นะ นี่คือปัญหานะครับ เราเลยมองกันว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องดำเนินการนะครับ แล้วทางปปส.กับทางตำรวจภูธรภาค 3นะครับดำเนินการมาก็คือ การสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่จะให้ ประชาชนสามารถที่จะเข้ามาร่วม ดูแลพื้นที่ สามารถที่จะ มาดูแลบุตรหลานของตัวเองได้
ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ